สวัสดีครับ วันนี้มาพับกบ เอ้ย พบกับ
พบกับ
ผ่าเด็ค บัดดี้ไฟโต
ไม่เราต้องบอกว่าร้านชื่อร้านก่อน
ร้านการ์ตูนพี่พงศ์วันนี้เราจะมาดูผ่าเด็กบัดดี้ไฟ
ครับ
โอเวอร์ไดรฟ์เป็น deck อะไรนะครับ
ไร นี่เป็นไงล่ะ
ดูจาก flag มันคือ flag สตาร์ดากอนเวิลด์นะครับ
อันนี้คนก็ขอมานะ
มีคนขอมา
แล้วก็แจกให้
deck อะไรเอ่ย deck อะไรเอ่ย นี่เลย
และแฟกยังเก้าหัวภาคดี ที่เป็นดีเลย
<laughs> หามาได้ <laughs> อันนี้เป็น
ครับผม
deck นะครับ ทรงกลมฟ้า
ครอสแอโทโลเคีย
เนี่ยคอยโทรเกีย มีอะไรบ้างครับจีโน่
ครับ
คงเมตาเมตาคงแมน
อันนี้เล่นตามที่ผมถนัดส่วนนะอันนี้คือปรับเปลี่ยนแล้ว
โอเค เริ่มเลยก็คือตัวนี้เป็น
บัดดี้
บัดดี้นะครับ ใส่มาทั้งหมด
คือใน deck อะ3ใบแล้วก็ช่องบัดดี้1ใบ
deck 3ใบช่องนี้1ใบโอเค มาดู skill กันเลยนะครับ ตัวนี้
อ่าน
<laughs> อุ้ย ดู
โอเคขอก่อนจ่าย3 gauge ได้2 soul นะครับแล้วก็ Galaxy F Dragon ก็คือ DG นั่นเองไม่ใช่ DG Evo นะ หากการนี้อยู่ช่องกลางจะได้รับความสามารถตาม ทั้งหมดเนี้ย หากเรามี monster ช่องซ้ายการ์ดทุกใบได้รับ Counter Attack และ Defense บวก10,000หากเรามี monster ในช่องกลาง เอ้ยไม่ใช่ในช่องขวา
ไม่ชอบขวา
<laughs> การ์ดทุกใบเราจะรับ Penetrate และ Power บวก10,000หากเราใส่ item การ์ดทุกใบไม่สามารถถูก rest โดยความสามารถของคู่แข่งและได้รับ critical บวก1การ์ดทุกใบนะนี่ก็คือ formation ครบเนี่ยก็จะได้ Counter Attack Defense ได้ Penetrate Power แล้วก็ได้คี
โอ้ตัวนี้มี triple attack ด้วย แล้วก็ soulguard
ใช่โห ใช่ตีเยอะมาก
เป็นดาร์กอสอีก
ใช่ใช่ใช้ได้ทุก
มังกรทรงกลมฟ้าดาร์กอสเขาบอกใส่ทุก
แฟกเลย
flag นะครับ
ครับผม
นี่แบบนี้ นี่จะ
ก็4ใบ เฮ้ย buddy 1แล้วก็ใน deck 3
ครับผม
เดี๋ยวแป๊บนะครับ ตัวต่อไปครับ
อันนี้ไม่เดียวพอ หรือใครจะใส่2ก็ได้นะแล้วแต่
ตัวนี้เป็น
อันนี้เป็นแค่คอร์สแอโทโลเกีย
ร่างนี้อยู่ในชิน SP 02
ครับผมอันนี้คอร์สจะถูกหน่อยก็คือคอร์สจ่าย2 gauge แล้วก็ได้ soul เดียวนะครับเทบอกว่าเมื่อเริ่มต้น
อ่า
Attack Phase ของแต่ละฝ่ายนะ call monster ทรงกลมฟ้า ไม่เกิน2ใบจากช่อง drop หรือจ่ายค่า call cost ลงช่องที่แตกต่างกันนะแล้วก็
อ่า
Galaxy F นะครับก็คือ formation ของมันอะ หากบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าชื่อไม่ซ้ำกัน3ใบบนสนามหรือมากกว่านะครับการ์ด ทรงกลมฟ้าเนี่ยทุกใบในสนามเราจะไม่สามารถถูกทำลายด้วย ไม่ถูกกลับขึ้นมือ soul ไม่ถูกถอดและความสามารถไม่ถูกใบ อันนี้แบบย่อสุดแล้วก็มี
โอเค
double attack มี soul guard แล้วก็มี
อ่า
counter attack ในตัวด้วย
เคาน์เตอร์แฮงตัวด้วย
ครับ
นี่ใบเดียว ต่อไปครับ
ต่อไปอันนี้ไซส์3อันนี้คือ deck คอเนี่ยขายไม่ได้เลยใจรอนแมกนา คอของมันเนี่ยก็คือนำทรงกลมฟ้าจาก drop ไม่เกิน2ใบเข้า soul และจ่าย2 gauge นะครับ หากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ช่องกลางไซส์มันจะลดลง3ก็คือไซส์0แล้วก็เทคสุดท้ายบอกว่า
อ๋อเดี๋ยวนะตัวนี้ในช่องซ้าย
ใช่
ซ้ายลด3
ใช่
อ๋อ
แล้วก็เมื่อการ์ดคู่แข่งทำการโจมตีนะครับ หากการ์ดนี้อยู่ช่องซ้ายหรือขวาของเราย้ายเป้าได้ ก็คือตัวนี้มันจะมี2 soul ใช่ไหมก็ล่อตี3ที แล้วเราก็ปาตัด phase ได้
โอเค
ก็ประมาณนั้น
มี move double attack soulguard counter attack
โหนี่คือ
เดี๋ยวนะถามนิดนึงเรื่องไซส์แตกสมมติว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไซส์3ใช่ป่ะแล้วมันบอกว่าถ้ามีทรงกลมฟ้าในช่องกลาง
ครับ
สมมติทรงกลมฟ้าช่องกลางเป็นไซส์3ลงมาจะเกิดไซส์แตกไหมหรือว่าเทคคิดเลย
ไม่เทคก็คือคอลงมาปุ๊บ skill ติดเลย
อ๋อ skill ติดเลย
ครับ
ก็คือตัวนี้จะเหลือ
ใช่ใช่ใช่
0
ใช่ครับ
โอ้ว้าว ถือว่า มีประโยชน์
ไซส์แตกไซส์แตกเดี๋ยวเวอร์เกิน
มีประโยชน์มากๆตรงนี้
ไม่ถ้ากลางไซส์แตกแล้วนี้ก็อยู่ไซส์3อ่ะดิ
อ๋อ โอเคได้อยู่
อันนี้
ต่อไป
ของดีประจำคอร์สอันนี้คือตั้งแต่บล็อกแรกแล้วคือใส่กัน ทุกต่อๆกันมาก็คือใส่กันตลอด
มังกรดาราปกครองเฟส
เฟส ลงมานะครับช่องซ้ายนะหากเรามีสกลฟ้าอยู่นะครับช้า2จัว1ไม่ติด once per turn ด้วย
โอ้ตัวฟาร์มชั้นดี
ดีกว่ากาแคทที่ได้แค่ชาร์จจัวอันนี้ชาร์จ2 จัว1 นี่ขิงด้วยเป็นไง
นี่นี่นี่ กาแคทอะกาแคทอะ
กาแคทเรื่องไงจะเราชาร์จ2จัว1นะ
นี่เราเฟสนะครับ เฟสนี่แปลว่า
เฟดดี้แฟตแบร์
โอ้ยขอโทษ
ไม่ใช่
fresh
เฟดดี้คุกเกอร์
ต่อไป
อันนี้
มังกรดาราปกครองเกรซ
เกร ขอใจ1 gauge นะครับผมเมื่อเข้าสู่สนามช่องซ้ายหรือขวาเรา
สวยขนาดนี้
นำเวทมนต์ มังกรทรงกลมฟ้าที่มีคำว่าเซตไม่เกิน1ใบจากช่อง drop เราหรือกองการ์ดนำขึ้นมือนะครับถ้าเอาขึ้นมือสับกองการ์ดก็คือหาเวทเซตนั่นเอง
หายไปเซ็ต
ใช่แต่จริงๆตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้นะคือบางคนแบบไม่ชอบเพราะว่ามันลงมาเสียคอร์ด้วยแหละ
โอเค
ในเกต
ใส่ไป 2เป็น
คือ
ก็ตัวต่อไป
ต่อไป
ใส่มันเดียว
นี่ตัวเก่งเลยคูเป้ คนนี้บอกว่าเคาน์เตอร์นะครับ act call การนี้จะบนมือนะเป็นเคาน์เตอร์ call ใน turn ไหนก็ได้เป็นเคาน์เตอร์นะโอเคแล้วก็เมื่อการนี้โจมตีนะครับถ้ามีมังกรทรงกลมฟ้า บนสามเล่าสามใบหรือมากกว่าได้ชาร์จ1ได้ฮิว1ได้จั่ว1แล้วก็เทคสุดท้ายบอกว่าเมื่อเริ่มต้น Final Phase ของแต่ละฝ่ายสามารถนำการ์ดนี้ขึ้นมือเราได้
เฮ้ย
หนีกลับเลยตีเสร็จปุ๊บหนีปุ๊บ
ตอนเขาคือเขาเคาน์เตอร์ call มาได้แล้วหนีได้ด้วย
หนีได้ด้วย
เฮ้ย
จริงๆก็ถ้าเจ้าแนะนำนะถ้าเราไม่อยากใส่เกรย์เราสามารถใส่แทนเป็นคูเป้ได้
อ๋อโอเค
ใช่ก็เปลี่ยนได้
ตอนนี้คูเป้ก็จิโน่ติดไว้ใบเดียว
ใช่ ครับผม
ตัวต่อไปนี่ของชุดใหม่ล่าสุดเลยนี่นะ
ครับ
นี่ใส่มา4
โอ้ยอันนี้ตัวนี้ดีมากตั้งแต่เห็นมาสุดยอดมาก
มังกรทำนายทิ้ง
ทิ้งนะครับผมเมื่อเข้าสู่สนาม
ทิ้งเลยเหรอ
ในช่องขวาลงสนามในช่องขวานะ
อ่า
ชาร์จ gauge ตามจำนวน monster ทรงกลมฟ้าใบอื่น จากนั้นหากเรามีมังกรทรงกลมฟ้าบนสนามเรา3ใบ หรือมากกว่าจั่วหนึ่ง แล้วก็เทค2ก็เหมือนกัน ถ้าลงช่องขวา heal 1ตามจำนวน monster แล้วก็ถ้ามี3ใบก็จั่วหนึ่ง
อืม
ก็คือลงซ้ายก็ชาร์จลงขวาได้ฮิวอะไรเงี้ยถ้ามี monster 3ใบก็จั่วหนึ่ง
โอ้
เทคไม่ติดบัตร turn ด้วยก็คือปั๊มได้เรื่อยๆ
ว้าวดีมากเลยตัวนี้ เขาใส่มาสี่
ครับ ต่อไปเป็น
อ่ะ
item
มอนหมดแล้วไปเป็น
ใช่
item มือ
item นี้รู้สึกว่าเป็นอันเก่าปะ
เป็นอันนี้ของชุดทีม BT04
เค
หายากเลยนะ
รุมเล็กครุมครุมรุสเร็ก
เคลุมเร็กซ์ทำอะไรได้ เอ่ย
equip cost บอกว่านำมังกรทรงกลมฟ้าไม่เกิน2ใบจาก drop เราเข้า soul จ่าย1 gauge จากพลังชีวิต1หน่วย ถือว่าคอร์สเนี้ยถูกสุดละ
อืม
แล้วก็เทคบอกว่าการนี้สามารถโจมตีได้ แม้มีมังกรทรงกลมฟ้าช่องกลางก็คือตีข้ามหัวคอร์สได้
มันเป็นธนูนี่เองยิงข้ามหัวได้เลย
ใช่ monster มังกรทรงกลมฟ้าทั้งหมดบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ และความสามารถก็คือกันให้ด้วย
ว้าวดีจัง
แล้วก็เทค3โอ้เทคเยอะมาก เมื่อเรา มีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่ช่องซ้ายหรือขวาการที่บวกครินี่
ของเดิมสองบอกไปหนึ่ง
ครับแล้วมีนี่ยืนอยู่ด้วย
ยิง โอ้โห
โอ้โหสุดยอดเลยสี่คี
ยิ งข้ามหัวได้ด้วย
ต่อไปเป็นเวทมนต์
นี่ ไปคน โลกโลก
ครับ อันนี้คือ
คำประกาศเคลื่อนดวงชะตาดาว
เคลื่อนชะตาดวงดาว
เอ้ยเคลื่อนชะตาดวงดาว
รายได้เมื่อบนสนามเรามีมังกรทรงกลมฟ้าอยู่นะครับ
อ่านผิด
cast cost คือจ่ายหนึ่งเลือด เปิด top 4ใบนำมังกรทรงกลมฟ้าที่เป็น monster หรือ item รวมกันไม่เกิน2ใบขึ้นมือเถือเขา gauge ถ้าเราไม่เจออะไรเลยก็ชาร์จ4 gauge ตึง
เอา
ๆ แล้วซึ่ง deck คอร์สต้องการใช้ gauge อยู่ด้วยไม่เจอไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ มันบอกว่า ไม่รวมกันไม่เกินสองใบขึ้นมือเรา
ใช่ แล้วก็ที่เหลือ
คือไม่เกินสองใบคือเราเลือกศูนย์ใบก็ได้เอาที่เหลือ
ได้ ก็
ยัดเกต เป็นเทคนิค เป็นเทคนิคชาร์จเกตตึงๆอ่ะ
ครับ แอบ spoil เลยนี่
หลงเอ้ยหลงมาเลยนี่อ่ะสุดรอ
คำประกาศทำนายขั้นเด็ดขาด
ทำ
รายการนี้ได้ก็มีมังกรทรงฟ้านั่นแหละ
อะไรได้
เทคบอกว่าจั่วหนึ่งและจุดจบ turn นี้มังกรทรงฟ้าทุกใบบนสนามเราไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกนำกลับขึ้นมือ แล้วก็ มังกรทรงฟ้าเนี่ยจะได้รับ power 3,000 ก็คือเอามาจั่วหนึ่งนั่นแหละ
อ่า
ง่ายๆเลยเปลี่ยนมือ แล้วก็กันเคลือบด้วย นิดนึง
ใช้ได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn
ใช่แต่จริงๆ คนที่เคลือบเราอยู่แล้วก็มีธนูมีคอร์ส
คอที่เป็นก๊อตร่างดากอต
ประมาณนั้นใช่
เขาใส่มา เป็น
นี่ของดี
ของดี นี่ของดีจากนี่ชุด
แสงสาดส่องแห่งสวรรค์ทำนาย
ชินโอ้ชิน BT04 นะ ชิน BT04 นี่ของหายากนะ
cast cost จากพลังชีวิต2หน่วยนำ monster ทรงกลมฟ้าที่มีคำว่า cross และ item มังกรทรงฟ้าอย่างละหนึ่งใบขึ้นมือ แต่จ่ายเลือด2นะ อันนี้คือใส่3ใบก็พอแล้ว
ใช้ได้วัน per turn
ใช่หรือเขาจะเพิ่มเป็น4ก็ได้นะ แบบว่าหาโอกาสเจออะไรอย่างนี้
ใส่ไปสามนะครับตัวนี้
ใช่ใช่
ต่อไป
โอ้ยแบบนี้เก่งอยู่นะคำประกาศเติมพลังยุทธทำนายนะครับรายได้ถ้ามีมังกรสกลฟ้าอยู่2ใบหรือมากกว่าและสวมใส่ธนูด้วยนะก็คือ item นะ ชาร์จ2 heal 1จั่ว2แค่เลย
ชาร์จ 2ที่1.2ใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งในหนึ่ง turn
ครับ
โอ้โหเวทติดวัน turn นั้นเลยนะเนี่ย เพราะงั้นมันจะฟาร์มหนักเกินไป
ครับผม
ต่อไปนี่ เวทมนต์เยอะเหมือนกันนะเวทเยอะมากเลย
เซเลสเฟียคอนโทรลนะครับผมรายได้ถ้าเรามีมังกรทรงฟ้าที่เป็นไซส์ดั้งเดิม2หรือสูงกว่าประจำเราจั่วตาม monster มังกรทรงฟ้าประจำเรา
อ๋อมันบอกไซส์ดั้งเดิมด้วยอย่างไอตัวที่ว่ามันลดไซส์ไปก็
ใช่ใช่ ก็ได้
เล่นได้
ครับ
ได้ดี ดีจัง ตัวนี้มาตั้งแต่ชุดชิน BT 02
ครับ
ตอนนี้ของหายากเหมือนกันนะชิน BT 02-2
อันนี้คือ คำประกาศ
คำประกาศอีกแล้ว
พยากรณ์ รายได้ถ้ามีมังกรทรงฟ้าอยู่เท่านั้นจ่าย2 gauge heal 1จั่ว2นี่ครั้งหนึ่ง turn
ติดข้างเธออีกแล้วของดีนะ
ครับผม
ต่อไป
สามันสตา
สามันสตาร์
สตาร์บิลิเวอร์นะครับผมถอด soul จากการประสานมา1ใบฮิว1จั่ว2
แล้วก็ใช้ได้ once per turn
ครับผม ต่อไปเป็นสามัญภาคชินที่ไปไหนก็ได้
สามัญ
ไอริสไลแลก
นี่ใช้ได้ตั้งแต่สตาร์ดากอนร้อยอสูร
ดันเจียน
ดันเจียน นี่
ครับผม
ดูหน้าคนเล่น
ครับผม
นี่ครับ
รายได้ถ้าเรามีเอ้ยรายได้ถ้าในระหว่าง turn เรานะก็คือได้แค่
อ๋อ
turn เรา
มัน
คือฝั่งตรงข้ามมีเหลี่ยมมาได้นะ
มี skill counter
ใช่ถอด soul การประทานมา1ใบเปิด3 1ใบขึ้นมือที่เหลือเขา gauge
อันนี้เห็นเรานะจ๊ะ once per turn อีกแล้ว
ใช่ใช่แต่ติดไว้ก็ดีแหละเดี๋ยวโกงเกิน อย่าไปเหลี่ยมใช้ตอน
ของสามัญสตาร์
นั่นนะ อันนี้คือ Shining Lane นะครับผมก็คือตัดเวท ไล่กันนี้ได้เมื่อคู่แข่งทำการไล่เวทใน turn คู่แข่ง
ตัดเวทนะครับ
ใช่จ่าย1 gauge เจ็บ1เลือด
ตัดเวทสตาร์
ใช่ครับ ต่อไปอันนี้จะเป็นอย่างละใบละ
นี่ดู
อันนี้คือกิจจ้าเตรียมพร้อมยุทธทำนายเซตนะครับผมความสามารถของมังกรทรงกลมฟ้าทุกใบในสนามเรา
เวทเซต
ไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถของคู่แข่ง
ไม่สามารถอะไรนะถูก
ถูกทำลายก็ถูกยกเลิกถูกยกเลิก
ถูกยกเลิกถูกยกเลิกโอเค
ถูกทำลายก็เกินไป เมื่อ monster มังกรทรงกลมฟ้าเข้าสู่สนามเราฮิวจัว อันนี้คือบังคับทำนะอย่าลืม
อ๋อ บังคับทำนะ
ครับ
โอเคเซตได้หนึ่งใบใช้ได้ once per turn ฮิวจั่ว
ไม่เราสามารถเล่นคู่กับตัวนี้ได้ไงคือมันสามารถ call ได้ใน phase ไหนก็ได้ในแต่ phase ของคู่แข่งหรือเรา ก็คือฮิวจั่วได้ใช่
มีเทค มีเทคกานิกนี่เอง
ต่อไปนี้
ไป ล้มแล้วลุกขึ้นสู้เอ้ยไม่ใช่
ครับผม
Tesla Adversity
รายได้ถ้าเรามีมังกรทรงฟ้าในช่อง drop 10ใบหรือมากกว่าถอด soul 1ใบจากมังกรทรงฟ้ามาทำเราทิ้งมือหนึ่งจนจบ turn นี้มังกรทรงฟ้า ทุกใบเราไม่สามารถถูกทำลายหรือนำออกจากสนามโดยการ์ดของคู่แข่งจากนั้นนำการ์ดจากช่อง drop เรากับกองสับกองการ์ดรีกองได้เพราะ deck เนี้ยเราเน้นฟาร์มไงถูกปะล่ะ
ใช้วันใช้ได้แต่ละครั้ง
ใช่ใช่กองก็จะหมดได้นะครับ
อยากมีอะไรไปขออนุญาตมาวางที่นี้หน่อยอยู่กับเพื่อน ต่อไป
อันนี้คือ
Fate Seal Chain
นะผมไล่กันได้เมื่อจบการต่อสู้ครั้งที่3ใน
S
attack phase ของคู่แข่งเท่านั้นเคาน์เตอร์จบ attack phase นั้น
ตัดเฟดเลย
คือจะบอกว่าไม่ใช่เป็นการโจมตีครั้งที่3นะต้องตีครั้งที่3จบแล้ว
ฮะ
ต้องตีครั้งที่3จบแล้วไม่ใช่ว่า
ยังไง อ๋อ จบการต่อสู้ครั้งที่3
ใช่ก็คือต้องจบการต่อสู้ครั้งที่3ไม่ใช่ว่าเขาตีครั้งที่3แล้วเราปาได้ไม่ใช่
โอเค
ต่อไปอ่ะ วันนี้ Future Palette
สามัญ
ของดีจ่าย1 gauge เคาน์เตอร์นำการนี้เข้าสู่ soul buddy ในสนามเราตัวหนึ่งหากการนี้อยู่ใน soul buddy ของเราการนั้นบวก power 5,000 defense 5,000และ soul guard และไม่ถูกทำลาย ออกจากสนามไม่ถูก rest ด้วยจากความสามารถคู่แข่ง ก็คือเคลือบ
นี่
buddy เราได้ buddy เราจะได้ยืนหนา
ใส่ได้ใบเดียว
ครับผม ใครจะเรียมใส่4ใบหน้าโกงนะ
โดนใบแดงนะ
จริง อันนี้ใส่มา3ใบ
นี่ครับของสามัญประจำบอดี้ไฟ
พรแห่งเทพสุริยัน
เขาบอกมันคือการ์ดมังกรโซยานที่เก่งที่สุด
ครับเคาน์เตอร์ครับใช้ได้ หนึ่งอย่างก็คือมี2เทค ใช่ปะเทคแรกบอกว่าจบ turn นี้พลัง ชีวิตเราไม่ได้รับความเสียหายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่งเทค2บอกว่าเลือกการ์ดหนึ่งใบบนสนามเราจบ turn นี้การ์ดนี้ การ์ดที่เลือกอ่ะ ไม่สามารถ ออกจากสนามกับกอง soul ไม่ถูกถอดจากความสามารถก็คือไม่ถูกก็คืออยู่ยงคงกระพันอ่ะ
อันนี้
โดนไล่ไปไหนก็ไม่กลับ
โอ
ไม่ออกจากส้นามไม่ถูกเตะ
อันนี้เอาไว้กันไม่ตายได้ป่ะ
ยังไม่ตาย ถ้าแบบก็ป่า ต้องดู skill ไม่ตายด้วย
เดี๋ยวขอถามหน่อยสงสัยบอกว่าจนจบ
ใช่
turn เราคิดเราไม่ได้ความเสียหายจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง
สมมติเขายิง Zero Blazer มา10หน่วยแล้วก็ปานี่ไปก็คือไม่โดน
ได้เหรอ
ได้
โห
ความเสียหายไง
มันคือการ์ดที่ช่วย save ชีวิตเราได้
และขาดไม่ได้เลยอันนี้คือขาดไม่ได้เลย
ข่าวได้ของ deck นี้ก็คือ
ลอสโบ
โอ้โหใส่2ใบนะครับ
ทำไม
ก็ใส่ได้แค่2ใบ
จะสี่เลยโก
ก็ นี่ครับ deck คอร์สแอสโทรโลเกียหรือมังกรทรงกลมฟ้าของเรานั่นเองนะครับ
ถ้าพูดเร็วขออภัยเพราะเหนื่อย
เดี๋ยวนะขอเทียบไว้หน่อยเผื่อใครจะแคปรูปไว้
นะครับก็
โครงอันนี้ก็เรียกว่าเป็นแนวทางเป็นโครง deck สามารถเอาไปปรับประยุกต์ตามความถนัดของแต่ละคนได้นะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีแนวทางการเล่นไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ที่เราถามนี่มากกว่าแต่เดี๋ยวก็จะปรับไปเรื่อยๆแหละ
ปรับไปเพราะว่า
ตามสถานการณ์ในการแข่งใช่
สถานการณ์ใช่โอเคก็วันนี้เราขอลาไปกับนะครับทรงกลมฟ้าครับนี่ สุดสวย ชอบมากเลยตัวนี้สวยมาก
ใช่แต่
เป็นดากอส
เพื่อคนสงสัยนะว่าทำไมถึงไม่ใส่อันนี้ไปเป็น buddy
ใช่ตัวนี้ตัวชุดใหม่กว่าด้วยสงสัย
ใช่ใช่คือจิโน่จะเน้นบุกแบบแรงๆเลยก็คือตอนขารับเราจะมี counter attack กับ defense ไง คืออันนี้คือได้แค่ฟาร์มกับแค่กันบอร์ดเฉยๆโน่รู้สึกว่าใน deck เนี่ยแทบจะไม่มีการ์ดกันเลยก็คืออยากจะให้ monster เนี่ยยืนหนาๆไปเลยเพราะว่าเรามีจรันแม็กนาไง
อันนี้ก็ปรั
มาลา wave 3ใช่แล้วแต่คนไง
บ ใช่ปรับได้นะครับ
ใช่ใช่
ส่วนนี้เราก็ลาไปแล้วนี่ตัวนี้เลยชอบมากสวยมาก
double เป็ด
นี่อ่ะ
double เป็ด
double เป็ด เมื่อก่อนเขาเรียกทรงกลมฟ้าเป็ดตอนนี้ยังเรียกอยู่อ่ะ
ก็
เป็ดฟ้า
ไก่ย่าง
เอ้ยไก่ย่างไม่ย่างเนี้ย
เฮ้ย
<laughs> เรามาจากไหน
จบเลย
โอเคเราไปกันดีกว่าครับเดี๋ยวอาหารอื่นจะมามากกว่านี้โอเคลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้